สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับช่องสมาคม ชาแนล นะครับจะนำเหรียญ ที่มีโค้ด นะครับมา รีวิวให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิป เกี่ยวกับเหรียญแปลก เหรียญ ที่ เพื่อนๆไม่เคยพบเคยเจอ ทางช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ พระเศียรเอียง เกี่ยวกับเหรียญ แปลกเกี่ยวกับเหรียญ นะครับที่ หลายๆแบบ ที่ช่องสมาคมชาแนลนำมา ทำคลิป รีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับ รู้ ข้อมูลกันนะครับ เหรียญแรกนะครับก็มาชมนะครับเหรียญห้าบาท นะครับ ที่ต่อโค้ดนะครับ เหรียญนี้นะครับก็ เป็นโค้ดช้างนะครับ ช้างน้อย นะครับหัน หน้าไปทางเดียวกัน นะครับ สวยมาก นะครับสวยมาก นะครับสำหรับ ใครนะครับมี ก็แลกเปลี่ยนความคิด แลกเปลี่ยนความคิดนำเสนอ มา ให้ ได้รับชมกัน นะครับสำหรับ เพื่อนๆ ชนรุ่นใหม่ นะครับและคนรุ่นเก่า เหรียญนี้ก็ไม่มีราคานะครับไม่มีราคาซื้อขายแต่มันเป็นเหรียญที่ต้องนำมาทำคลิปให้ มาได้ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของช่องสมาคม ชาแนล ได้รับรู้ ข้อมูลข่าวสารกันนะครับไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญที่สองนะครับก็เป็นเหรียญชนิดสิบบาทสิบบาทสองสีนะครับเหรียญก็มีโค้ดเลขเก้านะครับทั้งหน้าและทั้งหลัง นะครับ โค้ดเลขเก้า นะครับก็ สวยงามดีนะครับที่ ที่เหรียญมีคดนะครับก็สวยงามดีนะครับ ก็ ต่อไปนะครับก็ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับพระเศียรเอียง นะครับเอียงนิดๆนะครับนำมารีวิวให้เพื่อน นักสะสมได้รับชมกันนะครับ เอียงนิดๆนะครับไม่เอียงมาก แต่ มันก็หายากเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทมีรูปพระเศียรเอียง นะครับ นะครับเอียงนิดๆนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ นำมาเสนอให้ได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลกเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ก็ลองลองหาดูนะครับเก็บสะสมได้นะครับสำหรับเหรียญแปลกแบบนี้นะครับ เก็บสะสมกันได้ เผื่ออนาคตข้างหน้าจะมีราคา นะครับ ฝากให้เพื่อนๆ ได้ติดตามช่องสมาคมชาแนลเกี่ยวกับเหรียญแปลกนะครับ อันนี้ก็เอียงนิดๆเหมือนกันนะครับ เอียงนิดๆนะครับ เหรียญสิบบาทพระเศียรเอียงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้าคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ